まだ終われない夢が描く空の光、この手で掴もうと誓いを立てる Now we are 明日のために君は何を空に見たのだ。時代の輝き探してか。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง momojangch Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับเกม blackcloverm นะครับผมอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะครับผมมีประกาศจากข่าวสารในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเร็วๆนี้นะครับผมในวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับผม จะมีจอมเวทคนใหม่เข้ามาในเกม 2 คนนะฮะนั่นคือจอมเวทตัวละครซีซั่นนะครับผมซีซั่นที่ 9 งานเต้นรำนะครับผมโนเซลซิว่ากับคาโฮโนะนั่นเองนะครับผมโดย 2 ตัวละครนี้จะเข้ามาในวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับผมจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมเลยนะครับผมและก็ยังสามารถใช้กุญแจประตูพบพานสามารถเลือกมาได้อีกด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีงบเนาะส่วนคนที่มีงบนะครับผมอยากจัดหนักจัดเต็มนะครับผมสามารถไปลุยต่อกันที่ skill กันได้เลยนะครับผมว่า skill ต่างๆของตัวคาโฮโนะกับตัวโนเซลเนี่ยมีความสามารถแตกต่างกันยังไงบ้าง และก็ทำอะไรกันได้บ้างก่อนจะไปรับชมเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับผมขออนุญาตฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมหากกดกันแล้วก็ let's go ไปกันเลย ในส่วนของตัวคาโฮโนะนะครับผมตัวคาโฮโนะเนี่ยจะเป็นสาย supporter นะครับผมสีเขียวนะครับผมเรียกได้ว่าก็เป็นตัวละครสาย supporter แต่ว่า speed จะไม่ได้เร็วเท่าๆกับพวกชาร์ลอตนะฮะแต่ว่าก็อยู่ในระดับที่พอใช้ได้อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับผมโดย skill ความสามารถโดดเด่นของน้องเนี่ยจะเป็นทางการ supporter ไปทางสายกายภาพซะส่วนใหญ่นะครับผมโดยจะมีลูกเล่น skill นะครับผมเป็นในส่วนของการ Aerial นะครับผมหรือว่าแจก buff Aerial นั่นเองนะครับซึ่ง buff Aerial เนี่ยสามารถเก็บ stack ได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำการเก็บ stack เนี่ยนะครับผมจะทำการเพิ่มในส่วนของ status ทางด้าน cri dam หรือว่าเจาะเกราะหรือว่าเพิ่ม damage ต่างๆนั่นเองนะครับผมแล้วเมื่อเก็บครบ5 stack นะครับจะทำให้เราเกิดเป็น buff Idol นั่นเองนะครับผมในส่วนของตัว buff คาโฮโนะเนาะในส่วนของตัว buff Aerial หรือว่าท่วงทำนองแห่งการโหมโรงเนี่ยนะครับผมตัวของน้องเนี่ยเรียกได้ว่าคือจะได้จาก skill ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว passive ดาวนะฮะหรือว่า skill ที่ 2 หรือว่า skill ulti นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถโยนได้กับพันธมิตรที่กำหนด แล้วก็มีทั้งแบบโยนหมู่ด้วยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวความสามารถของตัวคาโฮโนะกันบ้างนะครับผมในส่วนของตัวความสามารถของคาโฮโนะนะครับผมเริ่มจากในส่วนของตัว passive กันก่อนนะครับผมในส่วนของตัว passive LR นะครับผม passive เฉพาะติดตัว LR นะครับผมเมื่อได้รับความเสียหายนะครับผมจาก Class Defender นะครับผมหรือว่าพวก Noel แอสซาหรือว่าเจเมเดโอเมโอนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะทำให้เกิด buff นะครับผมเพิ่มความเสียหาย 30%นะครับผมให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมไม่สามารถทับซ้อนได้ ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดตัวโนเอลแสงทำการโจมตีใส่ฮาโคโนะนะครับผมตัวละคร ที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงสุดในทีมของเราเนี่ยจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหาย 30%นั่นเองนะครับผมแบบฟรีๆเลยนั่นเองเนาะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว passive บทดาวกันบ้างนะครับผม ในส่วนของตัวความสามารถ passive บทดาวนะครับผมเริ่มจาก skill 2 ดาวกันก่อนนะครับผมในส่วนของตัว 2 ดาวนะครับผมไม่ได้รับความเสียหายนะครับผมจะทำให้ส่งผลให้เพิ่มนะครับผมท่วงทำนองแห่งโหมโรมนะครับผมหรือว่า buff aerial นั่นแหละนะครับผมให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับหรือว่ากายภาพสูงที่สุดนั่นแหละก็คือให้ฟรีๆเลยตอน 2 ดาว ก็เรียกได้ว่าจะทำการเก็บ stack buff ตรงนี้ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์5ดาวนะครับผมจะให้ผลให้กับ ulti นะครับผมเมื่อเราทำการใช้ ulti หรือ skill พิเศษเนี่ยนะผมจะทำการให้ท่วงทำนองโหมโรงนะครับผมเพิ่มอีก 1 ชิ้นนั่นเองนะครับผมให้กับพันธมิตรปกติคือ ulti จะให้แค่ 1 ชิ้นแบบหมู่ใช่ไหมก็จะกลายเป็นให้ 2 ชิ้นแทนนะฮะจะทำให้เราในเก็บ stack ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนนี้เนาะต่อไป skill ที่1นะครับผมคาโคโนะจะทำการโจมตีใส่เป้าหมายนะครับผมโดยสร้างความเสียหาย ATK 80% แล้วก็ MATK 80% นะครับผมพร้อมกับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงที่สุดเป็นระยะเวลา2 turn ซึ่งพลังโจมตีที่เพิ่มอยู่ที่ 20%นะครับผมสูงสุดเมื่ออัพเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 40%เลย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว skill ที่ 2 กันบ้าง ในส่วนของตัว skill ที่2นะครับผมจะเป็น skill buff นะครับผม skill ที่2เนี่ยคาโคโนะจะทำการ buff ให้กับพันธมิตรที่กำหนด 1 คนนะครับผมแล้วก็มีโอกาสขั้นต่ำอยู่ที่ 60%สูงสุดอยู่ที่ 100%นะฮะจะทำการขยายระยะเวลา buff ให้กับพันธมิตรที่กำหนดนะครับผมก็คือขยายระยะเวลา buff สีฟ้านั่นเองนะฮะพวก buff โจมตีที่มันเป็น turn นะฮะทำการให้ขยายเพิ่มอีก1 turn นั่นเองเนาะแล้วก็ให้ผล buff เพิ่มพลังโจมตีที่เลเวล3ให้กับพันธมิตรที่กำหนดนะครับผมเป็นระยะเวลา2 turn ซึ่งเลเวล3เนี่ยก็อยู่ที่ 70%เลยนะฮะแต่ว่าจะน้อยกว่าวิลเลียมเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวให้พ่วงทำนองโหมโรงให้กับพันธมิตรที่กำหนดอีกด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็น skill ultimate skill บ้างหรือว่า skill พิเศษนะครับ ultimate skill เนี่ยคาโคโนะจะเป็น buff แบบหมู่นะครับผมจะทำการเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเอง ขั้นต่ำอยู่ที่ 30%สูงสุดอยู่ที่ 50%นะฮะก็ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเกือบออก turn ได้อีกรอบเลยนะฮะแล้วก็จะมีเพิ่มอัตรา critical นะครับที่เลเวล4ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลา2 turn ซึ่งเลเวล4เนี่ยก็อยู่ที่ 26%นะครับผมพร้อมกับเพิ่มท่วงทำนองของโรมนะครับผมให้กับพันธมิตรทั้งหมดนั่นเองนะฮะพอ5ดาวก็จะเป็น 2 ชิ้นนั่นเองนะครับให้ทั้งตีเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าประสานนะครับผมท่าประสานของคาโคโนะนะครับผมเมื่อเราทำการประสานเนี่ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะคาโคโนะเนี่ยท่าประสานน้องจะเป็น buff นะครับผมจะทำให้ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 70%ให้กับคู่ประสานนั่นเองนะฮะและก็ระหว่างที่คู่จอมเวทประสานทำการโจมตีนะฮะจะมีโอกาสขั้นต่ำอยู่ที่ 30%สูงสุดอยู่ที่ 50% นะฮะจะทำการ stun ศัตรูนั่นเอง ซึ่งผลของการ stun ศัตรูนะครับผมมันจะขึ้นอยู่กับการโจมตีนะครับผมรูปแบบการโจมตีของ คู่ของเราเนี่ยจะเป็นการตัดสินนะฮะว่าจะ stun หมู่หรือ stun เดี่ยว ถ้าเกิดเราเอาโลตัสผสานกับคาโฮโนะก็จะกลายเป็น stun หมู่ ถ้าเกิดเราเอายูโน่ประสานกับคาโฮโนะก็จะกลายเป็น stun เดี่ยว ซึ่งคาโฮโนะไม่ได้ออก skill stun เองนะครับผม แต่ว่าบอกว่า เมื่อเพื่อนทำการโจมตีจะทำการ stun หรือก็คือเพื่อนโจมตีหมู่ก็ stun หมู่ เพื่อนโจมตีเดี่ยวก็ stun เดี่ยว เข้าใจตามนี้เนาะ ก็ใครไม่เข้าใจสามารถไปดูคลิปย้อนๆของรีวิวโซล่าได้นะครับผมใช้ให้ดูละนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของการอัพนะครับผมเพิ่มโอกาส stun ที่ผมบอกนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 50%นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกของการ์ดกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวการ์ดคาโฮโนะเนี่ยนะครับผมเมื่อเราทำการใส่ตัวการ์ดน้องเข้าไปเนี่ย การ์ดน้องเนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกให้กับ skill ที่2นะครับผมจะเป็นบวก SP 3 แต้มทำให้น้องเนี่ยสามารถวน ultimate skill ได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเอฟเฟกนะครับผม passive กีมัวนะครับผมเมื่อทำการกด Ultimate Skill นะครับผมจะทำการ buff เพิ่มความเสียหายนะครับผมขั้นต่ำนะครับผมอยู่ที่ 5%สูงสุดอยู่ที่ 40%นะครับผมให้กับพันธมิตรที่มีแรงโจมตีสูงที่สุดนะครับผมก็คือสามารถกด ulti แล้วก็ buff เพิ่มความเสียหายให้กับตัว damage ได้เลยนั่นเองเนาะ ต่อไปก็จะเป็นโนเซลซิมานะฮะหรือว่าพ่อหนุ่มโนเซลผมม้วนของเรานั่นเองนะครับผม ผมหงอนไก่ของเรานะฮะพี่คนนี้นะฮะมาแบบ skill ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะเขามากับพร้อมการ buff ความสามารถต่างๆนะครับผมเรื่องในส่วนของตัวความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมเนื่องจากในส่วนของตัวความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยถูก buff เอฟเฟกให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมนะฮะซึ่งสถานะพิษของตัวโนเซลเนี่ยก็ได้ buff เช่นกันนะครับผมโดยสถานะพิษของตัวโนเซลเนี่ยการ buff ของเขาเนี่ยสามารถเก็บได้สูงสุดถึง3 stack นะครับผมปกติจะเก็บได้แค่ stack เดียวเท่านั้นนะฮะแล้วเมื่อทำการเก็บครบ3 stack นะครับผมยังสามารถทำการลดความคล่องตัวศัตรูได้ด้วยนะครับผม 50% เลยนะครับผมเรียกได้ว่าตัด turn อีกฝ่ายไม่น่าซึ่งด้านเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว skill กันบ้างนะครับผมว่าตัวโนเซลเนี่ยจะมีดีด้านไหนบ้างนะครับผมเริ่มจาก skill passive กันก่อนเลยนะครับในส่วนตัว passive เนี่ยว่าเริ่มต้น turn เนี่ยโนเอลจะได้ buff ในส่วนของตัวสารประหลอดนะครับผมซึ่งตัว buff สารประหลอดเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ทำการลด damage ให้กับเขาเนี่ย buff ละ 10% นะครับผมแล้วสามารถเก็บได้สูงสุดถึง3 stack นะครับผมและยังเอาไปเป็นการเล่นลูกเล่นระหว่าง skill ต่างๆของเขาอีกด้วยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็น passive ปลดดาวกันบ้างนะครับผมในส่วนของตัว passive ปลดดาวของโนเซลนะครับผม2ดาวครับผมตัวโนเซลนะครับผมเมื่อโดนความเสียหายต่อเนื่องต่างๆนะครับผมเขาจะแปลค่าความเสียหายต่อเนื่องต่างๆเนี่ยกลายเป็น buff สารประหลอดให้กับตัวเองนะฮะหรือก็คือถ้าเกิดอีกฝ่ายแปะ buff damage ต่อเนื่องมาปุ๊บเราสามารถเปลี่ยน buff นั้นกลายเป็นสารประหลอดเลยทันทีเมื่อปลด2ดาวนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์5ดาวนะครับผมเมื่อเรามี buff สารประหลอดทั้งหมด3 stack จนครบนะครับผมเมื่อโนเซลทำการโจมตีนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็ตามนะครับผมตัวโนเซลเนี่ยจะสามารถแจกความเสียหายต่อเนื่องพิษให้กับศัตรูทั้งหมดได้นั่นเองนะครับผมหรือก็คือการโจมตีต่างๆของโนเอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill ที่ 1 หรือ skill ที่2เนี่ยเป็นการโจมตีหมู่อยู่แล้วนะครับผมหรือว่า ulti เนี่ยจะเป็นเดี่ยวแล้วก็หมู่ ในเวลาเดียวกันด้วยนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว skill ที่ 1 กันบ้าง เริ่มจาก skill ที่1นะครับผมจะเป็นการโจมตีหมู่ combo กับ skill 5 ดาวอย่างที่ผมพูดไปนะก็คือแจก damage พิษไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีลูกเล่นกับตัว buff สารประหลอดอีกนะครับผมเมื่อมี buff สารประหลอดนะครับผมตอนโจมตีนะครับผม2หรือน้อยกว่านะครับผมจะมีโอกาสขั้นต่ำอยู่ที่ 50% นะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage พิษนะฮะเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมหากคุณนะครับผมมี buff สารประหลอด3 stack นะครับผมหรือก็คือเต็ม max นั่นแหละ จะการันตีติดสถานะพิษแน่นอนนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเกิดอยากการันตีติดก็3 stack ถ้าเกิดไม่อยากการันตีก็2 stack 1 stack อะไรก็ว่าไปนะครับผมหรือว่า0ก็ได้นะครับผมต่อไป skill 2กันบ้าง skill 2ก็จะเป็น skill หมู่เช่นกันนะครับ skill หมู่ของ skill 2เนี่ยนะครับผมก็ทำการโจมตีหมู่แล้วก็มี buff stack อีกแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดมี buff สารประหลอด 2 หรือน้อยกว่า จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนปลดอาวุธนะครับผมที่เลเวล3นะครับผมก็ประมาณ 34%นะครับผมเป็นระยะเวลา2 turn นะฮะก็คือมันจะทำ damage เราได้เบาลงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเรามี buff สารประหลอด3นะครับผมเมื่อเรามี buff สารประหลอด3แต้มหรือว่าเต็ม max เนี่ยนะครับผมทำการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูจะโดนปลดอาวุธที่เลเวล5ก็คือมันจะตีเราเบาจัดๆเลยนั่นเองนะครับผมแบบหมู่นะแบบหมู่นะในส่วนนี้เนาะ เป็นแบบหมู่นะครับผมก็เรียกได้ว่าในส่วนของตัวโนเซลเนี่ย มันมี texture หรือว่า mechanic การเล่นเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า skill ต่างๆของเขาเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับว่า เขาเนี่ยจะโดดเด่นทางด้านการแจกสถานะซะมากกว่านะครับผมเป็น debuffer แบบ debuffer จ๋าๆเลยนั่นเองนะครับผมก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับเพราะว่าร่างเก่าก็เป็น debuffer สีฟ้าอยู่แล้วนะฮะร่างใหม่ก็เช่นกันนะครับผมก็เอาง่ายๆเลยกันเนาะในส่วนนี้เนาะ ต่อไป Ultimate Skill กันบ้างนะครับผมในส่วนของ Ultimate Skill เนี่ยจะทำการโจมตีใส่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผม 210% ทั้ง M ATK แล้วก็ ATK นะครับผมและก็ตอนโจมตีเนี่ยจะทำการกำจัด buff อมตะอีกด้วยก็คือโจมตีใส่แชมมี่ ฮาโลวีนเอสซ่าอะไรเงี้ยนะครับผมเจเมริโอโดนโยน buff ให้กับตัว วานิซ่าอะไรเงี้ยนะครับผมใครที่มี buff อมตะก็คือบินไปสวรรค์แน่นอนนะครับผมและเกิดเรา ทำการกำจัดศัตรูได้แล้วนะครับผมเมื่อทำการกำจัดศัตรูด้วยเอฟเฟกต์ ulti เนี่ยนะครับผมก็คือกด ulti ปั๊บศัตรูตายจาก ulti นี้ปุ๊บทำการสร้างความเสียหายแบบหมู่นะครับผม 90% นะครับผมตาม buff สารประหลอดที่อยู่บนตัวเองนะครับผมหรือก็คือคุณยิงใส่ชามี่แดงชามี่แดงบางแน่นอนยังไงก็ตุยเย่นะฮะพอคุณยิงใส่ชามี่แดงปุ๊บนะครับผมทำการยิงหมู่เพิ่มอีกนะครับผมก็เอา 90 คูณ 3 ครับ เพราะว่า buff สารประหลอดเนี่ยสามารถเก็บได้สูงสุดถึง3 stack นั่นเองนะฮะก็เอา 90คูณ3ก็ 270เรียกได้ว่ายิงดอกแรก 210 ยิงดอกหลัง 270 แบบหมู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการ burst damage แถมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการ reset stack ด้วยนะในส่วนของตัว buff สารประหลอดก็เก็บเอาใหม่เหมือนกับตัวยามินั่นแหละนะครับผมเหมือนกับตัวยามิเขียวเลยนะฮะก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นทางด้าน skill ประสานกันบ้าง skill ประสานนะครับผมจะทำการประสานทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะฮะแล้วก็ให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยติดสถานะพิษนั่นเองนะครับผมเป็นระยะเวลา2 turn เนาะประมาณนี้นะครับผม และในส่วนของตัว skill card ของตัวโนเซลนะครับผมในส่วนของตัว skill card ของโนเซลเนี่ยนะครับผมจะเป็นการ์ดสาย debuffer เนาะก็ตามตัวคาร์ดของเขานั่นแหละนะครับผมเมื่อเราทำการใส่นะครับผมมันจะไปเสริมให้กับ skill ที่2นะครับผมเป็นเพิ่มเอฟเฟกต์ลดระยะเวลา buff ศัตรู1 turn หรือก็คือทำการโจมตีหมู่แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะโดนลด buff ด้วยนะครับผมจะโดนลบเวลา buff ด้วยก็คือ buff ฟ้าเขาจะหมดเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวสร้าง debuff ลดระยะเวลา1 turn เนี่ยลดระยะเวลา buff 1 turn เนี่ยอันนี้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็พลาสติกกีมัวนะฮะในส่วนของตัวพลาสติกกีมัวเนี่ยเมื่อถูกโจมตีนะครับผมหากไม่มีความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมกับศัตรูนะครับผมจะมีโอกาสขั้นต่ำอยู่ที่ 20% ถึง 100% นะครับผมจะทำให้เพิ่ม buff ความเสียหายที่ได้รับ 20% ให้กับศัตรูตัวนั้นนะครับผม1 turn ก็คือถ้าเกิดศัตรูมันตีมานะครับผมหากไม่มี buff ความเสียหายต่อเนื่องกับศัตรูก็คือไอศัตรูที่ตีมาเนี่ยมันไม่มี buff damage ต่อเนื่องมันจะโดน buff effect โดน damage เพิ่มขึ้นก็คือเราจะตีมันแรงขึ้นนั่นเองนะฮะก็ spam buff รัวๆเอาง่ายๆนะฮะโนเอลสแปมโนเซล spam buff รัวๆนะฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างเกรียนนะฮะค่อนข้างเกรียนแล้วก็น่าเล่นสำหรับคนที่มีงบนะครับผมในส่วนนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันเนาะในส่วนนี้เนาะ ก็เรียกได้ว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยมีความโดดเด่นที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคาโคโนะที่เน้นไปทางด้าน support นะครับผมโนเซลที่เน้นไปทางด้านของการแจก debuff แล้วก็ทำ damage จาก ulti นะครับผมซึ่ง damage จะทำได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่ทราบเพราะว่าในส่วนตัวโนเซลเนี่ยนะครับผมมันไม่มี buff บวก damage อะไรใดๆเลยนะฮะมีจากผลลูกเล่น skill ล้วนๆนะครับผมแต่เรื่องของ buff damage ไม่มีเลยนะฮะดังนั้นเขาก็น่าจะเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าเป็นแทงไม่ได้ว่าเรียกว่าเป็น debuffer ปลอมสักอย่างใดเขาน่าจะเป็น debuffer ตัวจริงนะฮะก็คือเน้นแจก debuff นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็จะเป็นข่าวสารที่ ซีซั่นที่ 9 นะครับผมที่จะเข้าในกาชาวันที่ 4 กรกฎาคมนี้นะฮะถึงวันที่ 17 นะครับผมก็ข่าวสารก็มีไม่มากนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากติดตามข่าวสารหรือว่าอะไรเพิ่มเติมนะสามารถติดตามได้ที่ในส่วนของตัวเพจ Official นะฮะแล้วก็ติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้โหลดเกมนี้นะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็มาจอยกันนะฮะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ด้วยกันนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมเอาไว้แค่นี้เลยกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมโอเยซึมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。